มันมีเรื่องตอนนั้นเนาะพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยเพิ่นประทับอยู่วัดพระเชตวัน ได้ปรารภภิกษุ ผู้ที่ มีภัณฑะหลาย เพิ่นเว้าถึงเรื่องของภิกษุรูปนี้เรามีภัณฑะมีสิ่งของหลายว่าซั่นไปคือเว้าง่ายๆก็คือยาคู่รูปนี้ภิกษุรูปนี้เราสั่งสมสิ่งของว่าซั่นไปสะสม สิ่งของอีหยังต่างๆก็นำมาสะสมพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยปรารภภิกษุรูปนี้ คือเรื่องของเรื่องนี่ก็คือว่า กุดุมพี่ชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่ง พ่อมีภรรยาทำกาละก็คือตาย พ่อภรรยาตายเมียตายก็เลยบวชบาดนี้เขาเมื่อสิบวชจะให้สร้างบริเวณเฮือนไฟและก็ห้องเก็บภัณฑะเพื่อตน บรรจุห้องเก็บภัณฑะสิ่งของแม้ทั้งหมดให้เต็มด้วยวัตถุทั้งหลาย บ่ว่าสิเป็นเนยใสน้ำมันเป็นต้นแล้วก็เลยบวช บาดนี้เมื่อบวชแล้วจะให้เอิ้นพวกทาสของตนมาหุงต้มอาหารตามที่ตนชอบใจแล้วก็บริโภคได้เป็นผู้มีภัณฑะหลายและก็มีบริขารหลายผ้านุ่งผ้าห่ม ในกลางคืนก็มีสุดหนึ่งยามกลางเว้นก็มีสุดหนึ่งอยู่ในวิหารหลังสุดท้าย ยาคู่โลกนี่เป็นผู้มีสิ่งของหลายว่าซั่นไปเป็นสะสมย้อนเป็นกุดุมพี่ เมื่อหนึ่งบาทนี่เมื่อภิกษุนั่นตากจีวรและกับผ้าปูที่นอนอยู่ภิกษุทั้งหลายก็ย่างเที่ยวจาริกไปตามเสนาสนะ พอเห็นแล้วก็เลยถามว่าท่านผู้มีอายุ จีวรและกับผ้าปูที่นอนนี่อันนี้เป็นของผู้ใดนะครับ เมื่อเขาตอบบอกว่าของผมของผมครับแบบนั้น ก็เลยเว้าบอกว่าผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคเจ้านี่ทรงอนุญาตจีวรนี่เพียง3 ผืนนี่ แต่ท่านบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้มีความปรารถนาหน่อยจังซี่เป็นอย่างจึงเป็นผู้มีบริขารหลวงหลายจังซี่ว่าซั่น ก็เลยได้นำพาภิกษุนั่นไปสู่สำนักของพระศาสดาได้กราบทูลบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุรูปนี้เป็นผู้มีภัณฑะสิ่งของหลายเหลือเกินว่าซั่น พระบรมศาสดาก็เลยตรัสถามภิกษุนั่นบอกว่าเอ๊แม่นจังสันอยู่บอกว่าซั่นได้ยินว่าแม่นจังสันกิริก็บอกภิกษุว่าซั่น เมื่อภิกษุนั่นกราบทูลว่าแม่นก็หน่อยแม่นว่าซั่นพระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่าภิกษุเหตุใดเธอเมื่อเฮาแสดงธรรมเพื่อความเป็นผู้มีความปรารถนาลอยแล้วจึงกลับเป็นผู้มีภัณฑะสิ่งของหลายจังสี่น้อว่าซั่น พอพระพุทธเจ้าตรัสเพียงสั้นภิกษุรูปนั้นก็โกรธเครียดด้วยเหตุเพียงประมาณตอนนั้น ก็เกิดว่าตอนนี้เฮาสิเที่ยวไปโดยทำนองนี้พอจังสี่แล้วก็ทิ่มผ้าห่ม มีผ้าจีวรโตเดียวได้ยืนอยู่ในท่ามกลางบริษัทเลยว่าซั่นไปสิเอาจังสั้นก็บ่ว่าซั่นเพิ่นเครียดว่าพระพุทธเจ้านี่ว่าเฮาว่าซั่นไปก็เลยทิ่มผ้าห่ม มีผ้าจีวรโตเดียวบัดนี้ยืนอยู่ในท่ามกลางบริษัท ลำดับนั้นพระศาสดาเมื่อที่ทรงอุปถัมภ์ภิกษุรูปนั้น ก็เลยตรัสบอกว่าภิกษุ ในการก่อนเธอแสวงหาหิริและโอตตัปปะ แม้ในการเป็นรากสดน้ำเป็นผีเสื้อน้ำก็แสวงหาหิริโอตตัปปะอยู่ถึง12 ปีบ่แม่นบ่แต่ว่าตอนนี้เธอบวชในพระพุทธศาสนาที่เคารพจังสี่และกับเปลื้องผ้าห่มละหิริและโอตตัปปะยืนอยู่ในท่ามกลางบริษัททั้งสี่เพราะเหตุที่ยังเป็นปาโตหั่นนะเป็นปาโตพระพุทธเจ้าก็เลยเตือนสติ ภิกษุนั้น ฟังพระดำรัสของพระบรมศาสดาแล้วก็ตั้งหิริและก็โอตตัปปะขึ้นได้ ก็ห่มจีวรนั่นถวายบังคมพระบรมศาสดานั่งอยู่ในที่สมควรข้างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายก็เลยทูลขอพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อทรงประกาศเนื้อความนั้นว่ามันเป็นมาเป็นไปจังใดภิกษุรูปนี้ จังใดจึงได้เฮ็ดจังสั้นพระพุทธเจ้า เพิ่นได้ปรารภถึงว่านี่ล่ะภิกษุว่าซั่นในการก่อนเธอก็แสวงหาหิริและโอตตัปปะแม้ในการที่เป็นผีเสื้อน้ำก็แสวงหาหิริโอตตัปปะถึง12 ปี ตอนเนี้ยเธอเนี่ยมาบวชในพระพุทธศาสนาปัจจิมเปื้องผ้าห่มเปื้องหิริละหิริโอตตัปปะเนี่ยมันเป็นมันแม่นบ่มันแม่นบ่เพราะเหตุอีหยังว่าซั่น พระทั้งหลายก็อยากสิโง่เรื่องเล่าต่างๆว่ามันเป็นย้อนอีหยังพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยนำอดีตนิทานมาเว้ามาว่าสู่ฟัง ก็คือว่าในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เนี่ยถือปฏิสนธิในครรภ์พระมเหสีของพระเจ้าพาราณสี ในมือขนานพระนามของพระโพธิสัตว์นั้นคนทั้งหลายก็ขนาน นามของพระองค์ว่ามหิสาสกุมาร พระกนิษฐภาดา ของเพิ่นจะมีชื่อว่าจันทกุมารเมื่อพระสนนีของพระกุมารทั้งสองนั้นสิ้นพระชนม์แล้วพระราชาจะสถาปนาแม่ยิ่งผู้อื่นไว้ในตำแหน่งของพระอัครมเหสี พระนางแม่นั้นประสูติพระโอรสองค์หนึ่งคนทั้งหลายก็ขนานนาม ของพระโอรสนั้นว่าสุริยกุมาร พระราชาทอดพระเนตรเห็นสุริยกุมารนั่นแล้วก็ทรงพ่อพระทัยได้พระราชทานพรว่าเอาเฮานี่ให้พรแก่ลูกของเจ้าเด้อว่าซั่น ฝ่ายพระเทวีนั่นก็กราบทูลว่าหม่อมสันสิรับเอาในเวลาที่ต้องการพอจังสี่แล้วในการที่พระโอรสเจริญไว้ก็เลยได้ทูลพระราชาบอกว่าขอเดชะสมมติเทพ พระองค์ได้พระราชทานพรไว้แล้วในเวลาที่ลูกชายของหม่อมสันประสูติขอพระองค์โปรดพระราชทานสมบัติแก่ลูกชายของหม่อมสันขอว่าซั่น พระราชาพ่อได้ฟังก็ต้องห้ามบอกว่าลูกทั้งสองของเฮากำลังงุงงั่งคือจังกับกองไฟเกี่ยวไปเฮาบ่อาจสิให้สมบัติแก่สุริยกุมารนั่นได้แต่ว่าต้องเห็นนางยังขืนอ่อนว่อนอยู่เรื่อยๆก็ดำริว่านางนี่สิเพิ่งทำแม้ความจิบหายแก่ลูกชายของเฮาพ่อจังสี่แล้วก็เลยสั่งให้เอิ้นพระโอรสทั้งสองมา ได้บอกว่าลูกทั้งสองเอ้ยพอได้ให้พรไว้ในเวลาสุริยกุมารนี่ประสูติตอนนี้แม่ของเขาทูลขอสมบัติพ่อก็บ่อยากสิให้แก่เขาดอกแต่ว่าแม่ของเขาสิพึ่งทำแม้ความจิบหายแก่เจ้าทั้งสองเจ้าจงไปซะไปอยู่ในป่าแล้วค่อยกลับมารับสมบัติโดยการที่พอล่มหายตายจากลวงลับไปเด้อ พ่อเว้าจังสี่แล้วก็บอกให้ลูกไป สุริยกุมารบัดนี้เห็น นี่ละตอนนั้นเนาะกำลังเล่นอยู่ที่พระลานหลวงเห็นพระกุมารทั้งสองนั้นถวายบังคมพระบิดาและก็ลงจากปราสาทได้หูเรื่องนั้นแล้วก็เลยออกไปกับพระกุมารเหล่านั้นนำในการที่พระกุมารเหล่านั้นเข้าไปสู่หิมวันตัปประเทศพระโพธิสัตว์ก็เสด็จแยกออกจากทางนั่งอยู่ที่เงาของกกไม้ต้นใดต้นหนึ่งและก็ตรัสกับสุริยกุมารบอกว่านี่น้องเอ้ยเจ้าจงไปสู่สระนั่นอาบน้ำและก็ดื่มน้ำแล้วจงเอาใบบัวนำน้ำมาเพื่ออ้ายทั้งสองบังเด้อ บาดนี้ในสระนั่นเป็นสระที่ผีเสื้อน้ำตนหนึ่ง ได้จากสำนักท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณได้สั่งให้ผีเสื้อน้ำนั่นบอกว่าเว้นต้นปูหูเทวธรรมตอนนั้นส้นเราอื่นลงสู่สระนี้เจ้าจะย่อมได้เพื่อสิเกี่ยวกินส้นเหล่านั้น ตั้งแต่นั้นมาลักกระสดน้ำหรือว่าผีเสื้อน้ำนั่นจะถามเทวธรรมกับคนผู้มาลงสู่สระน้ำผู้แล้วผู้เล่า แล้วก็ย่อมเกี่ยวกินคนผู้บ่ฮู้ ฝ่ายสุริยกุมารบ่ได้ท่านพิจารณาสระนั่นก็ลงไปและก็ถือผีเสื้อน้ำนั่นถามบอกว่าท่านฮู้เทวธรรมอยู่บ่ จะตอบบอกว่าพระจันทร์และกับพระอาทิตย์ชื่อว่าเทวธรรม ลำดับนั้นผีเสื้อน้ำก็เว้ากับสุริยกุมารนั่นว่าโอ้ยท่านนี่บ่ฮู้จักเทวธรรมและก็ฉุดลงน้ำไปพักไว้ในภพของตน ส่วนพระโพธิสัตว์ เห็นสุริยะกุมารนั่นซ่าอยู่ก็เลยส่งจันทกุมารไปแม้จันทกุมารนั่นก็ถือผีเสื้อน้ำนั่นแหละก็ถามบอกว่าท่านโหเทวธรรมหรือบ่ก็ตอบว่าทิศทั้งสี่ชื่อว่าเทวธรรมผีเสื้อน้ำก็ชุดแม้จันทกุมารนั่นลงน้ำไปพักไว้จังสั้นคือกัน ฝ่ายพระโพธิสัตว์บัดนี้แม้เมื่อจันทกุมารนั่นซ่าอยู่ก็ขึ้นว่าโอ้อันตรายที่พึ่งมีได้จังเสียก็เลยได้ไปเองเห็นห้อยตีนห้อยเท้าลงของกุมารทั้งสองก็ฮู้ว่าโอ้สระนี่น้ำนี่มันมีผีเสื้อน้ำรักษาได้เนี่ยก็เลยสอดประขันไว้ถือธนูและก็ได้ยืน ผีเสื้อน้ำเห็นพระโพธิสัตว์นั่นบ่ลงสู่สระน้ำก็เลยแปลงเพศเป็นไส้เศร้าปามะกล่าวปาใส บอกว่าดูก่อนผู้เจริญ ท่านนี่เดินทางอ่อนเพลียเป็นหยังจึงบ่ลงสู่สระนี้อาบน้ำดื่มน้ำเที่ยวกินเงาบัวประดับดอกไม้แล้วจึงไป พระโพธิสัตว์พอเห็นบุรุษผู้นั้นก็ฮู้ได้ทันทีว่าโอ้ผู้นี้เนี่ยบ่แม่นคนธรรมดาเด้เนี่ยผู้นี้มันเป็นยักษ์เด้เนี่ยก็เลยเว้าบอกว่าโอ้ยท่านนี่จับเอาน้องชายทั้งสองของข้าพเจ้าไว้บ่ว่าซั่น ข้าพเจ้าจับไว้ว่าซั่นยักษ์ก็เลยบอกจับไว้เฮ็ดหยังล่ะเอ้าข้าพเจ้าก็ย่อมได้ผู้เนี่ยนี่ล่ะที่ลงสระน้ำนี่เพื่อสิกินตัวว่าซั่นเอ้าท่านย่อมได้ทุกคนบ่ว่าซั่นบ่เว้นผู้ฮู้เทวธรรมคนที่เหลือนี่ข้าพเจ้าย่อมได้ว่าซั่น ถ้าแม่นผู้ใดฮู้เทวธรรมนี่ข้าพเจ้านี่สิบ่กินว่าซั่น พระโพธิสัตว์ก็เลยบอกว่าท่านมีความต้องการด้วยเทวธรรมดอกบ่ว่าซั่นแม่นข้าพเจ้ามีความต้องการว่าซั่นเอาข้าพเจ้าสิเว้าให้ท่านฟังเด้อว่าซั่นถ้าจังซั่นขอท่านจงเว้าว่าซั่น พระโพธิสัตว์พ่อย ผีเสื้อน้ำยักษ์น้ำยักษ์นั่นน่ะ สิเว้าจังซั่นก็เลยบอกว่าว้าย ข้าพเจ้าตอนนี้นี่มีโตสกปรกบ่อาจสิเว้าได้ดอกว่าซั่น ยักษ์นั่นก็เลยให้พระโพธิสัตว์อาบน้ำให้ดื่มน้ำอันควรดื่มตกแต่งแล้วก็เซิ่นขึ้นสู่บัลลังก์ในท่ามกลางมณฑปอันตกแต่งไว้โตเองก็หมอบอยู่แทบบาทมนของพระโพธิสัตว์นั้น ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ก็เลยบอกกับยักษ์นั่นบอกว่าท่านจงฟังโดยเคารพ พ่อจังสี่แล้วก็เว้าบอกว่านักปราชญ์เอิ้นคนผู้ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะตั้งมั่นดีแล้วในถ้ำขาวเป็นผู้สงบเป็นสัตบุรุษในโลกว่าผู้ทรงเทวธรรม นี่ล่ะเป็นที่มาที่ไปของคาถาที่ยักษ์คู่เป็นมักนำมาสวดหิริโอตตัปปะสัมปันนาสุขะธัมมาสมายิตาสันโตสัพปุริสาโลเกเทวธรรมาติวุจเรนี่ล่ะเป็นเว้าเทวธรรม บอกว่านักปราชญ์เอิ้นคนผู้ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะตั้งมั่นดีแล้วในถ้ำขาวเป็นผู้สงบเป็นสัตบุรุษในโลกว่าผู้ทรงเทวธรรม อยากพอได้ฟังธรรมเทศนาอันนี้แล้วก็เลื่อมใสได้เว้ากับพระโพธิสัตว์บอกว่าโอ้ยท่านบัณฑิตข้าพเจ้าเลื่อมใสต่อท่านแล้วสิให้น้องชายผู้หนึ่งสินำผู้ใดมา พระโพธิสัตว์ก็เลยบอกว่าให้นำน้องชายผู้น้อยมาว่าซั่น ยักษ์ก็เลยบอกว่าท่านบัณฑิตท่านฮู้เทวธรรมอย่างเดียวเท่านั้นเนาะแต่ว่าท่านนี่บ่ประพฤติในเทวธรรมเหล่านั้น เพราะเหตุอีหยังพระโพธิสัตว์ก็เลยบอกยักษ์ก็เลยว่าเพราะท่านให้นำน้องชายผู้น้อยมาเว้นผู้ใหญ่ซะก็ย่อมบ่ซื่อว่าทำอัปปจายิกกรรมต่อผู้เจริญตัวว่าซั่น พระโพธิสัตว์พอได้ยินยักษ์เว้าจังสันก็เลยได้บอกว่ายักษ์เอ้ยยักษ์เอ้ยเฮานี่ฮู้ทั้งเทวธรรมทั้งประพฤติในเทวธรรมนั้น เพราะเฮาอาศัยน้องชายผู้น้อยนั้นพวกเฮาจึงต้องเข้าป่ามานี่ เหตุว่ามารดาของน้องชายนั้นทูลขอสมบัติกับพ่อของเฮาทั้งสอง เพื่อประโยชน์แก่น้องชายนั้น บาดนี้พ่อของเฮาบ่ ได้ให้พรอันนั้นได้อนุญาตการอยู่ป่าเพื่อประโยชน์แก่การตามรักษาเฮาทั้งสอง ปรากฏว่ากุมารนั่นก็บ่กลับและก็มากับพวกเฮาแม้เมื่อข้าพเจ้าสิว่าว่ายักษ์ตนหนึ่งในป่าเกี่ยวกินน้องชายผู้น้องนี่นั่นจังซี่ผู้ใดผู้ใดก็สิบ่เชื่อเพราะเหตุอันนั้นล่ะข้าพเจ้าผู้กลัวต่อภัยคือการกลหาก็เลยให้นำน้องชายผู้น้อย ผู้เดียวมาให้ ยักษ์บาดนี้เลื่อมใสต่อพระโพธิสัตว์ ได้สรรเสริญบอกว่าโอ้ยสาธุสาธุท่านบัณฑิตท่านผู้เดียวเนาะทั้งหูเทวธรรมทั้งประพฤติในเทวธรรมพอจังสี่แล้วจะเลยได้นำเอาน้องชายแม้ทั้งสองคนมาให้ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์กับตัดปราณาโทษในความเป็นยักษ์และก็ให้ยักษ์นั้นดำรงอยู่ในศีลหาพระโพธิสัตว์นั้นเป็นผู้มีความรักษาอันยักษ์นั้นจัดทำด้วยดีแล้วแต่อยู่ในป่านั้น พอเมื่อพระราชาผู้เป็นพระราชบิดาสวรรคตแล้วจะพายักษ์ไปยังกรุงพาราณสีครอบครองสมบัติแล้วจะได้มอบตำแหน่งอุปหาสแก่จันทกุมารมอบตำแหน่งเสนาบดีแก่สุริยกุมารโปรดให้ทางมองอยู่ในลัมมณียสถานแก่ยักษ์และก็ได้ทรงทำโดยประการที่ยักษ์นั้นที่ถึงความเป็นผู้เลิศด้วยลาภ พระบรมศาสดาก็ทรงนำพระธรรมเทศนาอันนี้มากกับประสุมชาดกบอกว่าลักกระสดน้ำผีเสื้อน้ำ ตอนนั้นเนี่ย ได้เป็นภิกษุผู้มีพันดะหลายมีสิ่งของหลายสุริยกุมารนี่ก็ได้เป็นพระอานนท์จันทกุมารเป็นพระสารีบุตรมหิสาสกุมารนั่นได้เป็นโตเฮานี่ละ พระพุทธเจ้าพอตรัสชาดกจังสี่ก็เลยตรัสบอกว่าภิกษุเอ๋ยในการก่อนเธอแสวงหาเทวธรรมถึงพร้อมด้วยหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเที่ยวไปจังสั้นตอนนี้เธอยืนอยู่โดยทำนองนี้ในท่ามกลางแห่งบริษัทสีกล่าวอยู่ตอนหน้าของเฮาว่าฉันมีความปรารถนาหน่อยจังซี่ชื่อว่าได้ทำกรรมอันบ่สมควรแล้วเพราะว่าบุคคลสิชื่อว่าเป็นสมณะด้วยเหตุสักว่าห้ามภาษาดกเป็นต้นจะบ่แม่นได พ่อจังสี่แล้วพระพุทธองค์ก็เลยเด็ดตรัส บอกว่านี่ล่ะการประพฤติเป็นคนเปลือยก็ทำสัตว์ให้บริสุทธิ์บ่ได้การเก้าสดาก็บ่ได้การนอนเหนือเปลือกตมก็บ่ได้การบ่กินข้าวก็ดีการนอนเทิงแผ่นดินก็ดีความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดีความเพียรด้วยการนั่งกระยงก็ดีแต่ละอย่างบ่เฮ็ดสัตว์ผู้ยังบ่ลวงสงสัยให้บริสุทธิ์ได้นี่ล่ะญาติโยมสุโปโซคอน อันนี้เนี่ยเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้เนาะญาติโยมเนาะ ที่เพิ่นบอกว่าการประพฤติเป็นคนเปลือยก็ทำสัตว์ให้บริสุทธิ์ไม่ได้การเกล้าชฎาก็ไม่ได้การนอนเหนือเปลือกตมก็ไม่ได้การไม่กินข้าวก็ดีการนอนบนแผ่นดินก็ดีความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดีความเพียรด้วยการนั่งกระยงก็ดีแต่ละอย่างหาทำสัตว์ผู้ยังไม่ล่วงสงสัยให้บริสุทธิ์ไม่ได้นี่แหละญาติโยมโสโปโซคอนการห่านพัดการนอนเติ้งแผ่นดิน ธุลีที่หมักหมมอยู่ในสรีระโดยอาการคือจังกับสาบผ้าด้วยเปลือกตม ความเพียรที่ปรารภแล้วด้วยความเป็นผู้นั่งกายงพระพุทธเจ้าเป็นอธิบายไว้บอกว่าสัตว์ใดเข้าใจว่าเท่าที่บรรลุความบริสุทธิ์ก็คือการออกจากโลกด้วยการปฏิบัติจังที่พึ่งสมาทานประพฤติวัดอย่างใดอย่างหนึ่งในวัดมีการประพฤติเป็นคนเปลือยเป็นต้นเหล่านี้สัตว์นั้นพึ่งชื่อว่าจะเลื่อนความเห็นผิดและพึ่งเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากโดยส่วนเดียวย้อนว่าวัดเหล่านั้น ที่สัตว์สมาทานดีแล้วย่อมยั่งสัตว์ที่ชื่อว่าผู้ยังบ่ล่วงความสงสัยเพราะความสงสัยอันมีวัตถุแปดอันตนยังบ่ก้าวล่วงแล้วให้บทจดบ่ได้นี่ล่ะออกตนญาติโยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนธรรมะ ให้ธรรมะแก่ยาคู่ลูกนั่นล่ะว่านี่ล่ะการที่เจ้าเฮ็ดจังซี่เนี่ยไว้บ่ได้เฮ็ดให้เจ้านี่บรรลุพระอรหันต์ได้เด้อว่าซั่น การประพฤติเป็นคนเปลือยแต่เฮ็ดให้สัตว์บริสุทธิ์บ่ได้การเก้าสดาเก้ามวยผมก็บ่ได้การนอนเหนือเปลือกตมก็บ่ได้การบ่กินข้าวก็ดีการนอนเทิงแผ่นดินก็ดีความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดีความเพียรด้วยการนั่งกระยงก็ดี บ่เฮ็ดให้สัตว์ผู้ยังบ่ลวงสงสัยบริสุทธิ์ได้ดอกว่าซั่นเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นฟังเพิ่นสอนไว้เนาะออกเป็นญาติโยมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาก็ลองนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนพวกเฮาให้รู้จักโตเหตุโตผลนั่นล่ะให้รู้จักเหตุรู้จักผล บ่แม่นว่าเฮ็ดอีหยังไปตามใจมักตามใจชอบทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการที่หยังที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเนี่ยจึงเป็นหลักการที่ประกอบไปด้วยเหตุไปด้วยผลแต่ละคือจังหลักของปฏิจจสมุปบาทสิ่งนี้มีสิ่งนั้นมันก็มีเป็นว่าจังซั่นนะอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยานั่นล่ะที่เพิ่นเว้ายาคู่เพิ่นก็มักนำมาสวดมาสาธยายสู่เฮาฟัง ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุนะมันมีผลของมันจังซั่นล่ะเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อเฮาหูจักจังซั่นให้เฮาหูจักในการประพฤติตนปฏิบัติโตอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่าเอาแต่ใจเจ้าของจังซั่นล่ะเบิ่งความเป็นเหตุเป็นผลทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลของมันจังซั่นล่ะ เพราะฉะนั้นนี่โอ้หลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้ญาติโยมสมบูรณ์สมพันล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าดีล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีให้เฮานำไปคิดนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งและก็สิเข้าใจความเป็นจริงแต่ละหูจักในการดำเนินชีวิตหูจักในการประพฤติปฏิบัติรักษากตนกโตชีวิตของเจ้าของ เพื่อว่านี่ล่ะเฮาสิได้พ้อจุดหมายปลายทางของการประพฤติของการปฏิบัติ เมื่อถึงจุดนั้นแล้วเฮาก็ บ่มีความห่วงใยอีหยังแสดงให้เห็นถึงว่าเฮาก็สิได้ประสบพบพ้อหลักธรรมคำสอนอันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนี่ล่ะเนี่ยคือความเป็นพระอรหันต์แต่ความเป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงแม่นบ่ล่ะญาติโยม คือทางกับเรื่องของปฏิจจสมุปบาทธรรมเรื่องของอิทัปปัจจยตาเพิ่นสอนทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอิทัปปัจจยตานะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลของมันนะ เช่นกันครับที่เพิ่นบอกไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะก็ย่อมมีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้มันจึงเกิดขึ้นตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะมันก็ย่อมมีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดจากความเป็นอย่างนั้นเป็นอนัญญถตาก็คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอิทัปปัจจยตาเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเห็นบ่ล่ะญาติโยมเนี่ยเพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้อยู่ในหลักของอิทัปปัจจยตาเนาะบางเทื่อยักษ์อู้เพิ่นจะนำมาสวดมาสาธยายเด้